สวัสดีทุกคนนะพบกับซ่องเบาคำพาที่เราเซนแน่นซึ่งเรเซนเคยทุกคนวันนี้บบาคำจะพาทุกคนมาเลาะเบิ้งเขตบ้านนาสาลาทุกคนมาสำรวจเบิ้งน้ำกันเนาะว่าเป็นจัง่บ้านนาสาลาเพราะว่าเขตนี้เนี่ยเป็นคนม้งอาศัยอยู่นานแน่นพอสมควรทุกคนเนาะมาเบิ้งชีวิตการเป็นอยู่ของอคนชนเผ่าม้งเนาะ ยู่เขตนานสารานี่เป็นจังใดหลังจากลายคลิปพ่านมาก็พาทุกคนไปสำรวจเขตอลัก่าลคลาิปส,สองนะทุกคนสุดดี่กัมาสำรวจเขตใกล้เวียงจันทร์นี่เิ่งบางคนก็่อห้องว่าเขตหลักซิปเนาะมันจะมีเขตบ้าน,นาสาราเขตบ้านท่าดินแดงท่ากกไฮประมาณนี้ เอาเป็นว่ามาเบือนน้ำกันทุกคนจะเห็นอย่างแน่จะมีอย่างน่าสนใจนเขตบ้านของสนเผ่ามงนี่เพิ่งนจะมีกิจกรรมอย่างแน่นะที่จริงบ้านนะสารานี่ก็เป็นบ้านหนึ่งที่มีความสําคัญเลยทุกคนเพราะว่าบ้านเพื่นนี้มีการแสดงศิลปะเนาะเรื่องของการฟ้อนเนาะการฟ้อนการเต้นคือว่าเป็นศิลปะหนึ่งที่ว่ามีความอ่อนอยและสวยงามเนาะ เพราะว่ามีงานต่างๆที่สำคัญนี่บ้านเพื่อนก็นได้ทับเกียริเข้าหัวมค่อนขอ้างเกือบทุกเทือุกคนเนาะอยากว่าทุกเทือดเลยเหรอไปเนาะคันผู้ใดเป็นสายฟ้อนสายเต้นโบฮูบ้านนัซลานี่ถือว่ายัง้อใจทองแท้ทุกคนเนาะถ้าเป็นคนลาวเด้เอาเป็นว่าถ่ายมาฝากพี่น้องเนาะคนมงอยู่ในประเทศอยู่ตามประเทศเนาะ คนที่เคยมาระบอเคยมากำมาอัปเดตน้ำกันบึงว่าปัจจุบันนี้เขตบ้านาานาสาราเนี่เปลี่ยนจังไหนแล้วทุกคนตอนนี้บอกคำก็เข้ามาได้ระยะหนึน่งเนาะเข้ามาจากทางแบงหลักเสาซีเนาะทางแบงข้างสู้สารการนำนครเก่าอย่างต่างๆเข้ามาก็จะเป็นเส้นทางปูยางทุกคนก็จะมีขุมเป็นบางช่วงเนาะตามทุกคนได้เห็น เครนี้ก็สิเป็นโรงงานรีไซเคิลทุกคน,นะจะมีรีไซเคิลเล็กรีไซเคิลยานอย่างต่างๆเือว่าเป็นเครหนึ่งที่มีความสำคัญหลายพุสมควรทุกคนเอาเป็นน้ำเบิ้งนั่งกันยาวๆเนาะถ่ายมาฝากทุกคนแหลนะไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยคนม้งหรือว่าคนลาวอยู่ต่างประเทศเนะาะจะเป็นอยู่เมกาฝรั่งอังกฤษญี่ปุ่นเอย่างต่างๆ แคนาดาต่างๆเนาะที่เป็นกำลังใจทางเปาคำเนาะกดไลค์กดติดตามเนี่ยมาน้ำกันในไลค์คลิปเลยทุกคนเนาะก็ฝากกดตื่มแน่ฝากกดฝากคอมเมนต์แน่เนาะเราจังสะได้ไปเบิ่งนน้ำกันยาวๆจังทีงงงพก็แหละถ้ามีโอกาสตื่มอีกเนาะบ bon ุ๋ได้อยากสนับสนุนเปาคำเนาะบม่ว่าจะเป็นการเดินทางน้ำมูกน้ำมันหรืออย่างอื่ะนะสามารถติดต่อเปาคำได้ทุกคนเนาะ โทรศัพท์ก็0205503909 0ทุกคนแง่เมตไนน์เองนะทุกคน0205503909 0, 0 9. โทรมาลมทรงมาลินน้ำกันได้เนาะหรือามาลาวมาเวียงจันทร์ก็สทรงหาได้อ่าเบาค้ำกระสิทาวางเนาะทาวางกับพ่อกันมาสั้นซะ เขตนี้มันจะขายบักกล้วยบักโมอย่างต่างๆเขตนี้บรรยากาศก็รู้สึกว่าเป็นดินเป้าว่างก็หลายทุกคนเพระ่า,ายัางบบฮอดหมู่บ้านเลยเดยนรางทางเข้าไปก็สิเป็นประมาณนี้แหละบางพุ้นพอกบมาซื้อดินให้ดินจัดสรรเนาะ เป็นถ่ายเป็นล็อกเป็นแปลงเป็นยังไปพาทุกคนมาสำรวจน้ำกันนะป้องคำกับโบไดมาที่นี่ก็ประมาณ3-4ปีแล้วได้วั้ซีนปัจจุบันนี้เพิ่งจะยังดับลงชีวิตคือเก่าบอลหรือว่ามีการพัฒน,นาบอลเอดบิวต์จัดส่นมีหลายโซนทุกคนสวยงามเนะาะเพิ่งเก่ารถออกคนจักมาปับ๊บ แบลงขายเป็นแมทเนาะเริ่มต้นกับสีแมทหนึ่งประมาณแซนปลาย2อง0 0นกีบเนาะถ้าเป็นเงินบาทกัประมาณแมท1หนึ่งสองสามบาทขึ้นไปทานอาหารทวีโซกมีบริการตึกเบ็ดห้องพักครับจัดงานคาราโอเกะอ้หลายอย่างเข็นนการตึกเบ็ดตึกปลากันมีหลายทุกคนอ่ พว่ามันเป็นเขตดิตราคาบอแพงแต่แน่เนาะเขาก็มาซื้อแล้วก็มาคุดหนองให้เปิดให้นักตึกป่าเนี่ยมาตึกมาเอ่ยเนาะถ้าบุรีมาตึกป่ากัน่าจะอ่ามากทุกคนเนาะนักจะหนักเชิญซอบเนาะเออคือบอกคำตะกี้นี่ก็ตึกป่าได้ในปัจจุบันนีนก็ล่างมือแล้วเนาะอ่ตึกบางเทือกแต่บริษัทตะกี้เนาะตะกี้นี่ผมรู้สึกว่าตื่นเศร้ามาเลยอย่ากป่วยหน้าไปหาน้ำหรือได้เนาะอ่ ตึกป่าบ่อันบ่อนนี่เนี่ย้านขายเครื่องขายของกระจัดกระจายทุกคนส่วนตลาดก็จะเป็นโฮมเซลล์ทุกคนเป็นขายเครื่องเล็กหน่อยตามหมู่บ้านไดไปเบื้องยวนบ้านใหญ่นลำกันทุกคนจะเป็นยังไงเนาะอยู่บัานนาชัชราฮัเพิ่งจะขายยังไงรู้สึกว่ามีตลาดลำบ้าเนาะ ขตนี้เขาจะห้องว่าภัยล้อมุกคนเป็ป้ายเนี่เขตบ,บ้านภัยล้อมบ้านนาซาลาแต่ว่าบ้านคนม้งยู่ดีกับช่ไหมเขตนาซลาเขตท่าดินแดงก้าท่าดินแดงไม่เนาะหรือเขาใจหูก,กันในน้ำลักซิปเนื่องจากเวลาอ่ากินเจียงเวลาอย่างต่าง,างๆกันเขาจะห้องมากินเจียงด้วยลักซิปเลอร์สินะ จงในเบี้ยกจันกับซีมีอยู่ประมาณา3บอนทุกคน1กระสิเมนตัวหลักซิปนี่เนาะ2กระสิเมนสัมเกตหนองพญาั่นเนาะ3กระสิเมนเครด์อ่าล้วขชิปสองอย่างประมาณนี้อ่าบอนที่ใหญ่ๆเลยเนาะตามหมู่บ้านเนี่ยต่างๆกอกิจปกติแหละเนาะถ้าเป็นคนม้งกับโปตางกับคนอ่าฝรั่งอังกฤษเนาะคนลาวอ่ะนะ ฝร so ั่งอาจจะกินช่วงคริสต์มาสบ่เออหรือว่าช่วงนิวเยียบ่ถ้าคนม้งอาจจะกินช่วงบุญกินเจียงนี่ช่วงอ่าเกี่ยวเข่าแล้วนี่เดืยวซอชิปสองเนาะถ้าเป็นคนลาวกินสมุนหม่เนาะแต่ว่าคนลาวเขานี่เออกินทุกงานเอาตามคนเป็นจริงเนาะงานเดี๋ยวมาได้เบิร์อขอแต่เฮิร์นขอแต่ส่วนเนาะขอแต่ยากเของเชยูร่าล่านั่งหรือว่าซวงกินซินด้ากินปิ้งกินจีเป็นเช่นไรทุกคน ทุกคนลาวเป็นคนมักมวลมันสน,สน,เ,นอเอาง่ายๆซะเออนี่ก็เป็นขวาข้ามทุกคนขวาน้อยนะแต่ที่เป็นขวาเล็กนะปัจจุบันนี้ก็เป็นขวานสีมังเนาะแต่ว่าน้อยขวาข้ามน้ำข้ามห้วยหน,หนิดนึงโอ้คนจักหลายอยูนน่นี่ทุกคนรถแกแ่เฮ่รถด,ดัมซ้อสองล้อเนอะาะคือว่าไหล หัวเพื่อนธุรกิจอย่างเนาะอาจจะเป็นคนส่งเรือยังไงเนี่ยมันเขียนว่าขายทึกขายดินจัดสรรจ่ายพ่อนเพียงหก0 0บกาพีบต่อมื่อเนาะรายเป็น70,000เนาะ73็ดเอสเดือนนึงก็2ล้านเอสเนาะพ่อนดินพ่อนเรือพ่อนดินพ่อนเอ่ยอันนี้ก็59ล้านกีบต่อตอนอินจัดสรรหลายทุกคนเนาะเขียนเนี่ย เบาคำเบาอะไรแบบคุณเป็นเขตนหนึ่งทีห่า,างจากเวียงจันทร์นิดนึงเนาะแต่กะแต่กะถือว่า,าใช้เวลาเดินทางประมาณส اؤ นาทีทุกคน,นจากเวียงจันทร์ออกมาส اؤ นาทีสามสิบนาทีหากผู้ใดมีเงินไข่กับมาซื้อปะไว้อนาคตอาจจะเป็นบ้านเป็นเมืองโยกเปลี่ยกกนไปได้แคมทางอาจจะมีขี้นิ้หลายทุกคนต่างทุกคนได้เบิง่ง ถ่ายสดๆนะโมีตัดต,ต่อผู้ดใดมากกับเบิ้งเนาะผู้ดใดบ่มากกับขอ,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 อร้องคาปลอดภัยกันนะแล้วกันเนาะเนื่องจากเขาถ่ายประกองามให้เบิ้งนี่มันบรรน่ได้รรทุกคนะต้องได้ถ่ายประจำถ่ายไปอย่างที่แหละคือบางคนยูทูบเบอร์เขาจ,จะอาจ,อาจจะเลือกถ่ายบร,รกงามอย่างต่างๆเนาะแต่บราครันี่ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะงามกับถ่ายบ่งามกาับถ่ายอ่าบ่มีเอฟเฟกต์เบิ้บรรงเรียวๆสดๆไปเลยทุกคน ตัวใดวมันเสียงลมแห้งหรืออีหยังคนกัดกดดีวิวนั่นึงเนาะ,ะให้มันไปทั้งหน้าเนาะบางเทธอขี่รถมันไวบางช่วงดิ<ะ>เสียงลมก็สีเข้าๆไปเข้าๆมาแน,น,น่เนาะสามที <ๆ S 1> ่ทุกคนได้ยินทันเลยนี่เป็นกะ่อสร้างก่อสร้างสัญลักษณ์แบบนี้เป็นการก่อสร้างแบบจีนทุกคนขอบสีฟ้าผนังสีขาวสีไข่เนี่ย หนองป่ามีโรงงานดินชีย,งยางใหญ่อยู่ตามบริเวณสงเศร้าฝนตกทุกคนสงเศร้านะคือว่าสิบบนได้ที่ไปทุกคนได้เบิรงละเออแต่กันยังถือว่าโชคดีนะฝนตกลมแห้งนิดนึงปัจจุบันนีก้กะถือว่าฝนเศร้าไปได้ประมาณสามสัปโมง,งละือเลยย่านเวลาถือโอกาสพาทุกคนมาหล่อเบิรงนทักันเนาะ ใน,นเขตนาพอกทุกคนอ,อภัยล้อมแล้วกันนาพอกเอ,อ่แมนเส้นทางเดียวกันนี่แหละทุกคนสามารถไปเบิ่งดินจัดสรรได้เนาะอยู่ในเฟซบุ๊กนั่นแหละพ,พิมพ์ฉลน่าดินจัดสรรเนาะเขตภัยล้อมสินะดินจัดสรรบ้านนาพอกมันก็จะขึ้นมาโลดเนาะผูใ้ใดสนใจก็ไปเบิ่งได้เบ้าคำกับบได้ค่ะโฆษณาน้ำเข่าดอกเออแต่ว่าอยากอธิบายทุกคนได้ฟังก็คื่ว่า เขียนนี้มันหลายวาาันๆดิจิทายมันหลายจะมีปลาระว่างทางอน่างนี้เพิ่อจะเริ่มเกี่ยวเข้าแล้วทุกคนป่างบอนกันจนหนึ่งแล้วนะเนาะเกี่ยวปลาไว้เอาลวดไปตีเอาเข้าไปซีเ,เนื่องกินเนะโซนนี้ก็สิเข้าออไม่ ป่าบ่หู้นี่บ่ามันบอเนาะแต่ว่าตามปกติเขาเพ่น่าเข้าไม้ป่ามันเอาเบิงเมเปันจะเปิดป่าเป็นสวนใหญ่เนาะคนเขตนนี่ส่วนนี้เบาคำเอาโดนมานำยู่เลยเนาะผู้ใดอยกเบิ่งฮุ้มเกี่ยวกับภาพโดนของเบาคำในการเดินทางแต่ละบอลเนี่็สามารถเข้าไปเบิ่งงในทุกคนเนาะพิมพ์ภาษาลาวเข้าไปเฟซบุ๊กว่าเบาคำพาเที่ยวนะแต่มันสิเขียน ตัวภาษาอังกฤษทันทายว่า B B K เนาะภาษาอังกฤษ B K Tower เนาะมันก็จะขึ้นมาดอกเป็นูปโลโก้หน้าบาวคำนะยูฮันเนะไปติดตามได้เพราะว่าอยู่เฟซบุ๊กจะลงเป็นรู้ภาพดูกอนส่วนอยู่เฟนยูทูบนี่จะลงเป็นอนะ่าวิดีโอเนาะติดตามกันไปไปเรื่อยๆทุกคน เออลืมนําเสนอหนึ่งกทุกคนนะผู้ใดามาลาวอาเลยว่าอยู่อยู่้านนี่ยากสนใจเศ้ารถแห่งต่างๆที่ต่อเบาคําได้ประเภทรถตู้ท่องเที่ยวเวียงจันทร์บางๆๆๆๆๆเวียงเมืองเฟืองโลหาบางนี่ติดต่อมาเนาะเดี๋ยวเขาจัดให้ทุกคนได้ออยากเศรารถเส้าเอ้ยในป้าน้ำมันปตทอเนี่ยบรรยากาศดีทุกคนบรรยากาศดีศดอยู่แบบ เรียบง่ายอคาทางต่วันเขตนนี้จะเป็นเงินไหมเป็นไรเนะาะพันธุไปเขตนอกใน,นหนึ่งเนาะเอ่อเขตนอกของวางเวียงเขตนอกของเมืองเฟืองนี่ก่อนจะเป็นหมูบ้านม้งเนะาะบางบางบอนออกว่าทางกะสีเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้ตามก้องตารางบ้านเอียงต่างๆครับที่ว่าเป็นเอก,กลักษณ์เนาะ าสังเกตเรได้เวลาไปลินแต่ละแขกเนาะปางปางบ้านเป็นเงินทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้เขาจะเดาออกเบื้องต้นเลยว่าโอ้บ้านแบบนี้เป็นคนกระมุเด้เอนาอะบ้านแบบนี้เป็นคนสนวนเผาอาคาเด้อสนวนเผากระตูเด้อสนวนเผามงเด้อเนาะมันก็ชีเบื้องออกทุกคนแต่บางคำหมักบ้านอยู่เขตภาคใต้เนาะเออเขตเบื้อง ดักจึงดักจึงเขตเซกองละมามอตะปือฮะทันบางส่วนพอกกระตูกระตังจะเป็นบ้านหลังใหญ่ละงามทดกคนก็แล้วแต่คนมักเนาะโดยส่วนตัวนึซค้อนาำเ้าสุฟังเขตนี้จะเป็นป่าเป็นส่วนใหญ่มีเฮือนมียาวตามสายทางเดี๋ยวสอบเบิงตลาดน้อยกันเลยทุกคนถ้ามีตลาดน้อยจะพาทุกคนหลอ ถ้าเป็นห้านอาหารนี่ก็บรนไดเนนมมมม้เนาะเนื่องจากอ่าผมมีแนวลมเพิ่นเออนี่ห้านขายลาบห้างลาบตามแซ่บก็จะถือว่าแซ่บทุกคนเนาะเพราะว่าคนมาม,มาซื้อมาใั้บริการนี่มันหลายและคนม่งทุกคนเนาะเบาพื้นอ่าเพื้นจะเป็นคนมักเลี้ยงงวัวนะงัวเพ่อนีโตใหญ่ทุกคนโนะตนึงเป็นระดับ ห้าหกล้านขึ้นไปเนาะบางตัวกับแพงก็ท่านิ่น,นมักเลีืยงงัวงัวซนงัวอย่างนั้นนะสวยงามเนาะผู้ใดได้มาบุญกินเจียงจะเห็นตรงเนาะเ่าจะเอางัวมาสนกันถือว่าเป็นกิจกรรมมาหนึ่งเกี่ยวกับประเพณีสนเผ่าเพิ่นที่ว่าหน้าค้หนหาหน้ามา,าเบิ้งมาสมผู้ดใดมีโอกาสก็มาเบิ้งได้ทุกคน การส่วนงัวอยู่ที่บุญกินเจียงเนาะใไว้นี่แหละเดี๋ยวกับจะฮอดบุญกินเจียงแล้วถ่ายมาฝากทุกคนเนาะเป็นบรรยากาศคร่าวๆเอ่อผู้ใดสนใจกัมาได้อันนี้กอดยูเขตสามแยกปันน้มันพลัสนะทุกคนเอาปันน้มัน,นเนอ็มเอลเสนอเสไฟเังหลวงก็จะเป็นห้านางวอนขายเครื่องทรง เลี้ยวขวาจะไปคณะเกษตรศาสตร์ทุกคนกเกษตรศาสตร์เลี้ยวซ้ายนี่ไปนาพ่อ,อเดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งงตืมหน่อยทุกคนไปเบิ่งน้ำกันว่าบ้านนาชลาอย่างปีนจนังไหนตอนนี้บบาคาคอ,อพักพอ่อนิดนึงก่อนเดี๋ยวมาตื่เดินทางต่อน้ำกันอ่าสุดน,นี้มาเบิง่ง บ้านนาบง่งน้ำกันทุกคนเบิงบ้านนาบง่งน้ำกันต่อ,อห้องวาเขตเกษตรนาบง่งหลายคนก็เคยได้ยินอยู่ว่านาบง่งนาบ่งมันจะด่างเรื่องของอกเกษตรเกษตรน้เอ,อเป็นเป็นวิทยาเขตหนึ่งของอมสฮะแหละผู้ใดจะเหนน็นกับการเลี้ยงซัดเรื่องสี่าสรีละต่างๆของซัด การปรัวนซัดต่างๆนีนกะมนยูเขตนี่นะทุกคนเขตนนี้กับมิตริจัสร์นหลก,กันปนปะน,นเปนกันไปเีบพอความพาไปเบิงเนะาะเพราะว่าหลายคนอาจจะเคยได้เคยแต่ได้ยินซื้อโนะบเคยได้มาจะเถื่อกระต่างติดตามเบาคํา,านะทุกคนเดือิจัสั์นี่มันไล่เขียนี้ คงการอิจฉาสันเริ่มต้นแมตช์ละหนึ่งแสนห้าสิบพันเกียรติทุกคนต่อแมตช์กระเลาะอ่าดิ่นกับสิลุปน้อยหนึ่งแล้วทุกคนแต่ว่าน้ำคือสิบโพธิ์ทั่วหนูเขียนเลยอ่ามีเขียนสยวรนาพ่อหอมหกเข้าไปนี่ จะเป็นบ้านคนออาหลังใหญ่ทุกคนเปิดประตูโค้งมันก็พอแล้วเนะาะบัตรห้าบบ่งอย่างอื่นทานอาหารโอเคแปดแปดแปดโอเคโอเคเป็นนะเออมะพูดว่าตอนค่ำเขียนนี่เนี่ยม,มืดแน่นอนทุกคนเนาะเนื่องจากผมมีไฟย่างทางอาจจะเห็นแต่แสงไฟรถเนาะแล้วก็ แสงไฟตามบ้านเงินไอเดียวนี่ก็เป็นเพื่อนที่รูปนิดนึงแล้วก็ไปเล่นปกติแล้วทุกคนเนาะเพื่อนต้องสร้างทางสูงก่อนดินอยู่แล้วเนาะเนื่องจากเรื่องเรื่องของน้ำท่วมน้ำไหลาทางทางกระสี กับสิบอหงอยู่หนทางเนะเาะก็เสิ้ลายผ้าไปก็ซื้อ BCC บริษัทอย่างทุกคนอันนี้น้ำสีเนะเาะผลิตน้ำสีอันนี้ก็รถจอน้ำประดานทกนรถรถรถจอสองเฟ์ฟ้าสนหรับหานคำแก้ว ขายเครื่องก่อสร้างไฟฟ้าเดี๋ยว่าห้านใหญ่ทุกคนเนาะเป,นเป็นเป็นเขตหนึ่งที่ว่ามีที่ตั้งของบริษัทหลายอย่างนะทุกคนเนาะเข้าไปดูบริษัทนะอย่างพวกนี้นะใหญ่เตอร์เลยทุกคนบอกคำเดียวบ,บวริษัทพีเ,เอสซัมมาร์จนะ เขจะตั้งติดแคมน้ำเงืมอนเดยฮ่านมินิวันใหม่เป็นเริ่องแก้วเข่าแกยวน้ำทุกคนใช่ไหมชงนานาะช่วงนี้ก็สิพักเที่ยงที่บนเนาะเวลาประมาณสิบสองโมงครึ่งอันปักซาบอ่มันก็นจะมีห้องแถวให้เศร้านะเพราะว่า อ่นี่จะเป็นองค์การได้แน่ทุกคนเป็นโรงงานได้แน่ที่มีพนักงานเมากบางคนขอกะไกลบ้านนะขอกะเซาห้องอยู่นะคักได้ทุกคนเจนนี่เจะมีฮารเครื่องก่อสร้างผลิตทอ่อผลิตยี่ห้อต่างๆ กดพยาธิทั่วไปเด็กน้อยและผู้ใหญ่กวดเลือดครบวงจรกวดเงี่ยวอาจมกวดเอโก้แล้วกันผู้ใหญ่เป็นแพทย์เป็นหมอแล้วแต่สิมากวดคลินิกใกล้ๆนี่แหละนั่งจากห้องหมอค่อนข้างไก,ก่ฟังสมควรนะถ้าเจ็บหนักก็ต้องไปห้องหมอ,อใหญ่เนาะถ้าเจ็บทั่วไปก็สิมันกวดเอโก้อยู่คลินิกได้นะ เขียดปักษ์ซับทุกคนนะบอกคำก็บโบเดมาเขียดปักษ์ซับนก็นหลายปีแล้วได้เต๊นท่าด,ดินแดงนี่ประมาณสองสามปีเนาะปักษ์ซับมันเรกว่าสิบปีแล้วโบจั้นโบเดมาเครือยัมีฮานซ่อมแปงอย่างต่างๆเมนตูเนี่ยเป็นเงินยางหล่ออยู่าอาหารทิพพัพรอิงเป็ดเลือดแปงเป็ดเลียวขวานี่แสนกูดองหรือวนะ่าตัดผมซาวบันกีบ เลี้ยวซ้ายนี่เกษตรแอคกี้เค้าเจอร์ออฟสกูสกูลออฟแอคกี้เค้าเจอร์พวาด้าเองเอ้าเค้าเจอเข้าอย่างกระเบิ้งน้ำกันเลยทุกคนนี่เลี้ยวขวานี่แสนอุดมทุกคนเพิ่อนว่าข้ามบักเตียวเลี้ยวซ้ายนี่เกษตรศาสตร์อาภัยนาภาทุกคนไปเบิ่งอันมอไปเบิ่งเกษตรศาสตร์ทุกคน,เ,เ,เ,กเ,กคนเนาะเกษตรนาะบง่งซะ เขาก็ซุกเรืองเฮืองเฮ้อเต็มทงทุกคนเนาะเดี๋ยวนี่นักลดขายเครื่องไปขายยังมาปุ๊นี่ไปขายกระเล่มกระเอยมาอี่กับโรงงานอีกจักอย่างนะทุกคน เขียนจะมาคณะเกษตรศาสตร์ Faculty of Agriculture ทุกคนเ,นเ,เรียขวขวานี่เป็นหน้าบงเ,เรียวซ้ายเป็นปากซาบผูงหมอปินปัวซัด Welcome Animal Hospital ทุกคน,นปลายประเจออยู่ไหนภูเลยอยากปัวซัดปัวเชียงกมามได้ทุกคน ยงงัวอยู่เนาะงูวเลยว่างูเวงเลยว่ามากกษตรนาบวกเนาะมีง,งัวให้เบิง่งทางเข้าวัดทาโพสีเส้นทางก็เป็นทางแดงทุกคนเนดินมาพาทุกคนเลาะเขียนนี่ซะเนาเขียนทางแดงเอเขียนทางอย่างซะเนาะเนาะทางแดงมันก็สิีุ่นเลยเด้อ กเกษตรนะบงนี่ก็ถือว่าถือว่าสมสมกับกเกษตนระทุกคนเนาะมีอ่างเลี้ยงปา่ามีบอลเลี้ยงสัตวนะ์เป็นบอลทายทอดความหู้เนะเกี่ยวกับเรื่องของกิกรรมนะทุกคนเรื่องของกเกษตรห้ามนักศึกษาเอารถเข้าแก่ครูอาจารย์กรุณาลงจูงรถ ก็จะทายบริเวณอ้อมน,นอกให้ทุกคนได้เบิ่เนี่แหละเป็นการช่วยเหลือระวังฝรั่งกับลาวทุกคนเนาะปลาหย่าเกษสรทึบๆน้อยๆหนึ่งตามทุกคนได้เห็นนี่แหละอาจจะย้อนวาเพิ่บริหารไดอาร์ดทำไมบ่อจังใดเนาะมีคอกรถงต่างๆเกษตรนะครับี่มันจะขายเครื่องขายเครื่องย่อย ทั้งที่ว่าเราเป็นตลาดน้อยทุกคนยช่นี่มีห้างกรุงเต็นพร้อมอมีรถโดยสารพร้อมทุกคน,นแหลมมาเตเวียงห้างค้าห้างขายโทรศัพท์ห้างห้างจีนขายเครื่อง านนางตีบขายข้าวเปียกโอ้ถืเดี๋ยวว่า้านอาหารหลายหลายทุกคนทานทีเอ็นซื้นใจห้องกันบ้านกุ้มห้วยเจียมมีว่าปานามมันทุกคนปาน์มมันน่าจะแม่นตู้ปอนเงินใช่เนาะแต่ปัจจุบันนี้เก่ โปรเกนไปแล้วทุกคนนะเพยไปแล้วในห้างขายมะคงมะกล้วยเขื่อนเกษตรวัดโพนทงวัดโพนสซทงอืมกรุณาพรฟอมใบสีแยกอันตลายเป <c oughs> ็นว่าเออเ <c oughs> ขียนบ้านปักซับใหม่ทุกคน <c oughs> บ้านปักซับใหม่บ้านนาผม เป็นหนมูบ้านบอลใหญ่หลายทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเหาะน้ำเตียมติดตาน้ำกันผลงานน้ำดื่มลาว PS นะทุกคนลาว e n t e r t a i n Price เนี่ยจักอย่างละอืมะซูมใว้ทุกคนได้เบ่งซะเป็นจริงไลย PS เนี่ยคร PS ลาวทุกคนเนะ ทุกคนเราพ่อกับแมนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวพอข้ามไปเลาะทายทุกคนที่เบ่งตื่นอยู่วันหนึ่งตอนนี้มันกี่ฟุนอบไปแล้วเนะนเครื่องหนึ่งเออที่ตานั่งกันบา,บาย